สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ The Lost Soul นี่คือเกมมือถือแนว Idle RPG ที่นำองค์ประกอบของเกมแนว MMO มาใช้งานครับ เบื้องต้นจะมีให้ใช้งาน 3 อาชีพครับ ก็คือนักดาบที่ค่อนข้างสมดุลระหว่างพลังโจมตีและความถึก อาชีพที่ 2 เป็นนักธนูนะครับ โจมตีจะสูงมาก แต่ว่าความถึกก็จะน้อยหน่อย อาชีพสุดท้ายเป็นนักเวทครับ พลังโจมตีค่อนข้างต่ำแต่ว่าความถึกค่อนข้างสูงครับ ไม่รู้ว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่านะ และเกมนี้เขามีรางวัลออฟไลน์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถสะสมรางวัลได้สูงสุด 8 ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามารับทุกๆ 8 ชั่วโมงด้วย และเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมลองไปดูที่ตั้งค่าของเกมนะครับเขาจะมีภาษาไทยให้เปลี่ยนอยู่นะครับตรงนี้เลยครับสำหรับวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับคือท่านผู้ชมคลิกที่ quest ได้เลยนะครับคลิกที่เดียวพอและเดี๋ยวตัวละครเขาจะพาไปสู้ให้เลย ถ้าผ่าน quest นี้เขาก็จะเดิน quest ต่อไปให้เลย ไม่มีสนทนาอะไรทั้งสิ้นครับเกมนี้ฆ่ามอนอย่างเดียวอย่างกับแนว idle จริง ๆ นั่นแหละนะครับแล้วควรจะรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างก่อนเลยครับ ด้านซ้ายล่างตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มพวกอุปกรณ์ต่างๆ มาให้กับตัวละครนั่นเองครับ ซึ่งก่อนจะสุ่มแนะนำว่าให้อัปเกรดก่อนนะครับ มันจะใช้หยกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเจอของที่มัน rare มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้เวลาเราจะเรียกอุปกรณ์เนี่ยก็คลิกที่ทั่งตีเหล็กที่อยู่ด้านซ้ายล่างนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เกมเขาเปิดหาอุปกรณ์ใหม่ๆให้อัตโนมัติก็คลิกที่คำว่า manual นะครับ จะกลายเป็น auto นะครับ แล้วก็คลิกที่เลเวลอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้ลืมอธิบาย มันจะมีจำนวนไอเทมให้เราเลือกด้วยนะครับว่าเราอยากจะเปิดทีละเยอะๆไหม ถ้ายิ่งเราใส่ไปเยอะ มันก็จะยิ่งเจอของดีได้ง่ายขึ้นนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าของเรียกไอเทมหมดนะครับ ลองเปิดที่เมนูด้านขวาบนขึ้นมาเนี่ย มันจะมีคำสั่งเมล เวลาเราได้รับของอะไรมาก็มารับที่เมลได้นะครับ แล้วก็จะมี mission หรือว่าภารกิจรายวันรายสัปดาห์ด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ให้ค่ามอนแค่นั้นแหละไม่ค่อยมีอะไรพิสดารมากนะครับ แล้วก็จะมีอาร์คายด้วย มันก็คือ quest นั่นแหละครับทำ quest ครบตามที่กำหนดก็มารับของรางวัลเพิ่มเติมได้ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเกมเขาเปิดกาชาหาของไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ และนานๆทีก็ไปเช็คที่ Equipment ที่อยู่ด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีไอเทมสรุปมาให้เลยว่าตอนนี้เราใส่อะไรอยู่บ้างและเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ถ้ามันขึ้นจุดแดงๆ แตะเข้าไปดู แสดงว่ามันทำอะไรได้บางอย่าง เช่นทำการ level up ของอุปกรณ์ หรือว่าทำการ auto synthesis synthesis นี่ก็คือการเอาของที่มันซ้ำๆกันเยอะๆ ในขั้นต่ำกว่าผสมให้กลายเป็นขั้นสูงกว่านั่นเองครับ และอีกอันหนึงก็คือ Auto Equip หรือว่าใส่อุปกรณ์ที่ดีที่สุดให้นั่นเอง และท่านผู้ชมก็ต้องทำแบบนี้กับอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนในตัวเลยครับ พอเล่นไปสักพักหนึ่งจะประสบปัญหาเรื่องยาหมดนะครับ เกมนี้จะมียา 2 แบบนะครับ ยาแดงคือเติมเลือดนั่นแหละ ยาเหลืองคือเติม mana นะครับ ดู mana ผมหมดเลย ก็คือตีธรรมดาแทบจะตลอดเลยเพราะยาหมดนะครับ เราสามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะครับผม ซึ่งช่วงแรกไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ เพราะว่ามันแพงจริงๆนะมันแพงผมเก็บหยกไปทำการอัปเกรดไอ้พวกอุปกรณ์จะดีกว่าเนาะจะได้หาอุปกรณ์ได้ง่ายๆ ตัวจะได้เก่งๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีหยกเยอะก็มาซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าเป็นพวก buff นะครับ buff ของเกมนี้จะเป็นยันนั่นเองนะครับมีทั้งโจมตีป้องกันแล้วก็เพิ่มความเร็วครับส่วนวิธีการตั้งค่า Quick Slot นะครับก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง Quick Slot Setting นั่นเองครับแล้วเราก็เอาพวกยาหรือว่ายันมาใส่ไว้ตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นยาเติมเลือดมันใส่ไม่ได้นะครับยาเติมเลือดกับเติม mana มันจะใส่ไว้เองอัตโนมัติด้านขวาล่างอยู่แล้ว แล้วก็แค่มาเปลี่ยนว่าเราจะใช้ยาขนาดใหญ่ขนาดเล็กเท่านั้นเองครับผม ส่วนต่อมาขอพูดถึง skill กันละกันนะครับ skill เกมนี้เนี่ยมันต้องการ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าท่านผู้ชมต้องมีหนังสือ skill ก่อน ได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยนั่นแหละ แล้วก็ใช้หยกเลขอันหนึงเลยคือ skill ที่เขาเขียนไว้ด้านซ้ายล่างอ่ะต้องระดับ master ก่อนนะครับ ก็คือมันต้องขึ้น max แบบนี้ก่อน มันถึงจะสามารถไปอัปเกรด skill ที่มันอยู่ลำดับถัดไปได้นั่นเองครับคำถามคืออ้าวแล้ว skill พวกนี้อัปเกรดยังไงคำตอบคือไม่ต้องทำอะไรครับ ปล่อยให้ตัวละครของเรามันฟาร์มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเลเวลของ skill มันจะขึ้นของมันเอง เพราะฉะนั้นถ้าอัปเกรด skill ได้เมื่อไหร่ก็รีบมาอัพเลยกันละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องรอ ส่วน Passive Skill ก็มีค่อนข้างเยอะเลยครับ ถ้าเป็นอันแรกนี่คือ Max HP อันนี้คือเด้ง HP ใช่ไหมอันนี้ก็ Max SP อันนี้ก็เด้ง SP นะครับ อันนี้อัตรา Critical อันนี้ความแรง Critical ส่วนอันนี้เพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับ และยังมีด้านขวาอีกนะ ถ้าเป็นอันเขียวนี่คือป้องกันกายภาพ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นเพิ่มความเร็วในการโจมตีนั่นเองครับ ถ้าเกิดชอบท่าไหนก็อัปเกรดได้เลย ส่วนแต้มที่ไว้ใช้ในการอัปเกรด Passive Skill ให้ดูด้านขวา มันจะมีกล่องอยู่เห็นไหมครับ นั่นแหละ มันก็จะพยายามสะสมให้เราไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดมันเต็มเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับการต่อสู้พื้นฐานก็จะมีราวๆแค่นี้เนี่ยแหละครับ ส่วนระบบเสริมอื่นๆเนี่ยให้เปิดกระเป๋าขึ้นมาครับท่านผู้ชมจะเจอที่มันเป็นรูปการ์ดแบบนี้ อันเนี้ยมันได้มาจากเลเวลครับ เลเวลแบบ 10 20 30 อะไรเงี้ยนะครับ ก็มากดรับด้านบนได้ อันนี้คือตั๋วกาชาเอาไว้ summon หรือว่าเรียกพวกสัตว์เลี้ยงมานั่นเองครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยกันละกัน ก็อย่างที่เห็นครับว่ามีสีฟ้าหนึ่งนะครับที่เหลือเป็นขาวกับเขียวนะครับแอนิเมชันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แล้วผมมีตั๋วเยอะมากเดี๋ยวเปิดไล่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ้าวได้สีฟ้ามาอีกหนึ่ง รอบนี้ไม่มีสีฟ้าเนาะ รอบนี้ก็ไม่มีสีฟ้า นี่ก็ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้สีอะไรอะสีม่วงครับผมเป็นน้องหมาชิบะนะครับโหอันนี้น่าสนใจมาก แต่ผมจะบอกว่ามันมีระดับความแรงสูงกว่านี้อีกเยอะเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ได้สีม่วงมาหนึ่งใบแล้ว เปิดต่อเลยกันแล้วกันนะครับ ตัวยังมีอีกเยอะโหรอบนี้ไม่มีเลย รอบนี้มีสีฟ้าหนึ่ง ไม่มีเลย ไม่มีเลย สีฟ้าหนึ่ง สีฟ้าอีกหนึ่ง ไม่มีเลย ไม่มีเลย และก็ไม่มีเลยครับผม ส่วนการจัดการสัตว์เลี้ยงก็เปิดเมนูขึ้นมานะครับ มันจะมีเมนูเพชรหรือว่าสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราทำได้เป็นอย่างแรกเลยคือการติดตั้งนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราติดตั้งได้แค่ตามอาชีพเท่านั้นนะ ก็คือดูแนวตรงที่เป็นคอลัมน์แบบนี้เลยครับ ผมเล่นนักธนูก็ติดตั้งได้แค่แถวกลางเท่านั้นครับ จะไปติดตั้งจิ้งจอกไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันของนักดาบไง ก็ติดตั้งระดับความแรงที่มันสูงๆไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ อ้าว สีม่วงหายไปไหน สีม่วงเนี่ยต้องมาที่ conversion ก่อน เหมือนกับมันเป็นตัวที่ rare หน่อยไง ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ตัวนี้จริงๆ ก็สามารถกดการันตีได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้ก็ต้องใช้เพชรในการที่จะสุ่มกลายเป็นตัวอื่นนะครับ ซึ่งจะสุ่มได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันครับ แต่ผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วหมาชิบะเนี่ยเป็นคนละอาชีพกับที่ผมเล่นอยู่ครับ งั้นก็ปล่อยเบอร์ไปก่อนกันละกันเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำได้คือการเอาตัวซ้ำมาผสมกันนั่นเองครับ กด auto ไปเลยก็ได้นะครับ เผื่อโชคดีจะได้ตัวละครที่มันเป็นสีม่วงสีฟ้าอะไรกับเขามาเพิ่ม ส่วนต่อมาแนะนำว่าให้ไปดูที่ Codex นะครับ Codex จะเป็นสารานุกรมของเกมนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ครบ อัปเกรดตามที่กำหนดก็มาทำการรับเป็น status bonus เพิ่มเติมได้นั่นเองครับ และมันไม่ได้มีแค่อุปกรณ์นะครับ มันมีสัตว์เลี้ยงด้วยก็อย่าลืมมาอัพ status ตรงนี้ด้วยกันละกันนะ ส่วน dungeon อื่นๆก็มีนะครับ แต่ว่าต้องเลเวล100ก่อนครับรวมไปถึงตลาดกลางก็มีด้วยนะ แต่ว่าต้องเลเวล200 ก่อนครับ คือเกมเนี้ยช่วงต้นมันเก็บเวลง่ายครับ ถ้าเกิดอยากเก็บเวลไวๆก็แนะนำกดยาเขียวอ่ะเออยาเขียวมันจะเป็นยา XP ทำให้เลเวลมันเด้ง 2 เท่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอมาถึงเลเวลสักประมาณ 80 อ่ะ มันจะเริ่มช้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นจนปลดล็อกคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยครับ ไม่ใช่เล่นวันเดียวปลดหมดนะครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปเรามาที่ setting หรือว่าการตั้งค่าบ้างดีกว่า การตั้งค่าของเกมนี้ก็จะมีเรื่องของคุณภาพกราฟิกนะครับผมอันนี้ผมปรับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว แล้วก็มี frame rate ด้วยก็อย่างที่เห็นครับว่าภาพมันก็ไม่ได้สวยงามดีเดย์อะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีแค่มุมสูงเลยเนาะส่วนเสียงอันนี้ผมรำคาญเสียง sound effect ผมก็เลยมาปิดไว้ แล้วก็จะมีเกมก็คือเรื่องของการใช้พวกยานั่นเองครับ ถ้า HP MP ลดลงเหลือเท่าไหร่ก็จะทำการเติมยาให้อัตโนมัติอะไรแบบนั้น ส่วนอันนี้คือเวลาเราเจออุปกรณ์ระดับความ rare เท่าไหนขึ้นไป จะมีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมานั่นเองครับ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดคือสีม่วงเนาะ สีม่วงไล่ขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือภาษานะครับ ผมได้ spoil ไปตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมว่ามันมีอักษรไทยหรือว่าภาษาไทยอยู่ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่าง power saving หรือก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบให้มันเข้าโหมดประหยัดพลังงานก็มาปิดไว้ก็แล้วกันเนาะ หรือใครอยากจะประหยัดแบตเตอรี่หน่อยก็เปิดเอาไว้นั่นแหละดีแล้วครับ ส่วนการล็อกอินของเกมนี้ก็อยู่ที่ Account นะครับ จริงๆเขาบังคับล็อกอินมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ถ้าใครไม่ได้ล็อกอินก็ลองมาดูตรงนี้กันละกัน เออ แล้วก็เรื่องการตั้งชื่อตัวละครเหมือนกัน ผมจำไม่ได้นะว่ามันอยู่แท็บไหน คือมันจะมีให้เราเปลี่ยนชื่ออยู่ไม่แท็บเกมก็ Account นั่นแหละ แต่พอเราเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันจะหายไปเลยครับ ส่วน item code ใครมีก็แวะเวียนมาบอกหน่อยกันละกันเนาะ เรากรอกที่ด้านล่างแล้วกด Apply ได้เลย